พระเอกเนี่ยเขามีท่าที่ทุกคนเห็นแล้วต้องอ๋อแน่นอน
ครับผม
นั่นก็คือคาเมคาเมฮา ต้องนี่นะครับผมสินค้าของ DragonBall นะครับผมต้องเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับผมอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับผม
เล่มนี้พี่ชอบนะมันออกแนวเป็น พี วี ซี และข้างหลังนี่อ่าคุณอ่านออกปะ
ผมอ่านไม่ออกอ่ะพี่พี่พี่
อันนี้ หลง
โอ้ผมยังไม่หลงผมมาถูกแล้ว
เฮ้ยไม่หลงไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
หลงแปลว่ามังกร
โอ้อันนี้เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคเลยของ
ครับผม
DragonBall เลยนะครับผมนั่นคือลูกแก้วมังกร
ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆ และ เอฟ ซี ทุกคนที่มีใจรักโมเดลนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Toytopia Playbox กันอีกนะครับ อ่ะและในวันนี้นะครับผมผมอากิไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับผมวันนี้เรามีพี่เอกนะครับผมมาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอากิสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อ่าในวันนี้นะครับผมพี่เอกเรามีของที่แกะที่เรียกได้ว่าต้องถูกใจหนุ่มๆชาวไทยยุค เก้าสิบ แน่นอน
โอเค
นะเรียกได้ว่า
ชัวร์ครับ
เรียกได้ว่าเป็นของที่แบบโอ้โห ที่เห็นแล้วปุ๊บทุกคนเนี่ยต้องจำได้เลยว่าพระเอกเนี่ยเขามีท่าที่ทุกคนเห็นแล้วต้องอ๋อแน่นอน
ครับผม
นั่นก็คือคาเมคาเมฮา และเราไม่ได้มารีวิวแค่ชิ้นเดียวด้วย
ยกมาทั้ง Collection เลย
ทั้ง Collection อ่าเรียกว่า Collection อย่างเดียวเดี๋ยวก็ไม่ได้เพราะว่าของเขาเนี่ยมีเยอะกว่าที่เรารีวิวอีกเรามาชมกันเลยนะครับผม
ครับผม
นี่นะครับผมสินค้าของ DragonBall นะครับผมต้องเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับผมอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับผมแบบ sample จริงๆนะ
ครับ
อ่าอันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นของแบรนด์ Abysse ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่เอกแบรนด์ Abysse เนี่ยเขามีความเป็นมายังไงอะครับผม
ก่อนอื่นเลยดีกว่าเรามาทำความรู้จักนะครับอากิเกี่ยวกับตัวแบรนด์
อ๋อ
Abysse Studio นิดหนึ่ง Abysse Studio เนี่ยเผื่อแฟนๆหรือเผื่อ
ครับ
เอฟ ซี ไม่ทราบเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เริ่มริเริ่มเดิมทีเนี่ยมาจากยุโรปฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสโอ
โหไกลถึงฝรั่ง้เศสต้องบอกว่ายุคพี่นะยุค
ย
เก้าสิบ เนี่ยต้องย้อนกลับไปว่า เรื่องของ J-pop เนี่ยมันไปทั่วโลกแต่หนึ่งในประเทศที่ไปได้ไกลและไปได้ดีด้วยก็คือประเทศฝรั่งเศสกับประเทศสเปนพวกนี้คุณจะเห็นแล้วว่าระดับคอสพงคอสเพลย์ระดับโลกมาจาก
อืม ฝรั่งเศส สเปนด้วย
สองสามประเทศนี้เยอะนะครับเอาไปว่าทาง
อ่า ใช่ครับ
Abysse Studio เนี่ยนะครับทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาเริ่มเขาเปิดบริษัทมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วด้วย
สิบกว่าปีเขาเซ็นลิขสิทธิ์เยอะมากอากิเขาเซ็นไม่ว่าจะเป็น
โอ้
DragonBall วันพีซ
โอ้โหผมนี่ชอบมาก
วันพีซวิดีโอเกมมีภาพยนตร์อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย
นะครับ และยุคนี้ยุคนี้ขาดไม่ได้เลย
นะครับ
Marvel ดี ซี นะครับมีครบถ้วนมีครบถ้วน้
ก็มาด้วย โอ ย
นะครับรวมไปถึง Death Note
เดโนต
หรือแนว Super Robot อันนี้ทันป่ะ
ซุปเปอร์โรบอท
Super Robot
โอ้ยผมทันแค่นิดเดียว
นะครับเอาเป็นว่ามาค่อนข้างครบนะครับแล้วจากแบรนด์จากลิขสิทธิ์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเขาได้ผลิตสินค้าเนี่ยต้องเรียกว่ามากมายหลายอย่างหลายชนิดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น stationery เสื้อผ้าในหมวด apparel ไม่ว่าจะเป็นของใช้ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือ
อืม
station หรือพวกหนังสือสมุดปากกาหรือลงไปถึงแนว collectible ที่เป็นพวกฟีกง figure ต้องเรียกว่ามาครบมาเต็ม
เรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่สำหรับเอเชียอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยนะครับลิขสิทธิ์ที่เข้ามาในช่วงแรกๆก็ต้องเรียกว่าช่วงแรกๆเท่านั้นเอง
ครับ ช่วงแรกๆอ๋อ
นะครับจะมีไม่ได้เยอะอากิจะมีอยู่แค่ DragonBall ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับสองก็จะมี
อ่า
Death Note
เดธโน้ต
แล้วก็ Super Robot
ซูเปอร์โรบอทอ่า
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เรากำลังจะมาทำความรู้จักกับสินค้าต้องบอกว่าบางส่วนเท่านั้นนะฮะอากิของ DragonBall พร้อมหรือยังครับ
โอ้โหแทบรอไม่ไหวแล้วพี่เอก
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ไปชมกันเลยครับ
เริ่มจากฝั่งขวามือก่อนดีกว่านะฮะสมุดโน้ต
จัดมาครับพี่โอ้ สมุดโน้ต
อันนี้ basic ต้องใช้
basic มากทุกคนต้องใช้แน่นอนนะครับผม
มี iPad ยัง
โอ้โหยังไม่มีเลยพี่
ไม่มีคุณต้องใช้สมุดโน้ตครับต้องสมุดโน้ตก่อนอ่ะเบื้องต้นมีอยู่สองเล่มอ่ะอากิฝากถือนะครับเรามารีวิว
โอ้โห
อันนี้ส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบอันนี้จะมี slip on นะฮะก็จะมีโลโก้ Dragon Ball Z ตรงนี้นะฮะเป็นโน้ตบุ๊กอันนี้โลโก้นี่ฮะมีตัว
ครับ
เอ บี Star ซึ่งเราก็ถอดออกมาวัสดุของเขาเนี่ยอากิเล่มนี้พี่ชอบนะมันออกแนวเป็น พี วี ซี
อ่าผมว่ามันดูหรูมากเลย
ดูไกลๆเป็นหนังมันดูดูแนวพรีเมียมนิดนึง
ใช
นะครับแล้วตรงสันปกเห็นไหมฮะ
่ นี่ผมเรียกได้ว่าเคลือบทองเลย
เคลือบทอง เคลือบทองและข้างหลังนี่อ่าคุณอ่านออกปะ
ผมอ่านไม่ออกอ่ะพี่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 เอกกัน
อันนี้ภาษาจีนจีนกลางนะฮะหลง
หลงว่าผมยังไม่หลงผมมาถูกแล้ว
เฮ้ยไม่หลงไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
หลงแปลว่ามังกร
เอาเหรอ
DragonBall ไง
อ่า
dragon คือมังกรเพราะฉะนั้นอันนี้คือโลโก้ของตัวมังกรภาษาจีนนี่ตัวเขียนแปลว่ามังกรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็จะบอกว่าเป็นเป็นสมุดที่ค่อนข้างดู
อ่า อ๋อ ครับ
high-end นิดนึง
high-end เลยผมว่า
นะครับเปิดพลิกมาในหนังสือก็จะมีตัว key art ของเขาก็จะเป็นสมุดโน้ตที่เรียกว่าเจ๋งอะแล้วเล่มนั้นเป็นยังไงครับอากิ
โอ้โห อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่กราฟิกตอนแรกนะครับทำให้ผมเนี่ยกลับไปแปดขวบอีกครั้งเลย
แปดขวบเลย
แปดขวบเลยเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคือกราฟิกอย่างเงี้ยคือแบบเป็นที่ฮิตมากในสมัยนั้นเลยนะครับผมอ่าแล้วด้านหลังปุ๊บอันนี้
ครับ ด้านกลางเนี่ยจะเป็นโลโก้
อ่านว่าอะไรพี่
ถ้าภาษาจีนก็เรียกประมาณเต่าอ่ะอูกุยอ่ะเต่าเต่า
อุกุยเต่า
เอ้ยอันนี้มันจะคล้ายๆใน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 ตัวหนังป่ะในตัวซีรีส์
ใช่ครับ อ่า
พุจะนึกถึงผู้เจ้าเต่า
คุ้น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 อ่าใช่
ผู้เฒ่าเต่า
อันเนี้ยคือตอนโงกุลอ่ะภาคแรกเลยเนี่ยที่เขาไปหาผู้เฒ่าเต่าปุ๊บเนี่ยเขาได้ชุดมาชุดก็จะมีสัญลักษณ์อันเนี้ยใช่
มีโลโก้นี้นี่ครั้งแรกอ๋อเออใช่ใช่ใช่
อ่าเป็นสำนักเต่านะครับผม
โอเคสำนักเต่า
อ่า
ทีนี้จะบอกว่าสองเล่มนี้นะครับทาง เอ บี Studio เนี่ยทำค่อนข้างชัดเจนนะครับอากิก็คือว่ามันจะเป็นสองรูปแบบอันนี้จะออกแนวอย่างที่อากิพูดเลยนะแต่สำหรับคนรุ่นใหม่หน่อยต้องบอกว่าสีสันมันจะค่อนข้างเตะตาอาจจะเหมาะสำหรับ
อ๋อ ชุดฉาดอ่า
เด็กหรือวัยรุ่นที่อายุยังไม่เยอะ
ครับ
นะครับสีสันก็จะฉูดฉาดหน่อย
อืม
อันนี้ชัดเจนฮะอากิอันนี้มาสไตล์พี่เลย
อันนี้ดูหรูมาเลย
อันนี้ออกแนวเรียบหรูดูไฮโซ high-end อ่ะนิดนึงทีนี้เราไปต่อกันเลยครับอากิชิ้นต่อไปเป็นอะไรนะครับอันนี้แก้วแรกนะครับเออโอ้โหอันนี้เป็นไงเฮ้ยมีน้ำหนัก
อ่ะจัดไปครับ อ่า นะครับ โอ้โหพี่ น้ำมีน้ำหนักอีก
มีน้ำหนักน้ำหนักมาก
โอ้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพลาสติก
ก็คือข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น key art ของตัว dragon ตัวมังกรนะครับ
ดราก้อน อ่า
ตัวมังกร
ครับผม
แล้วโดยที่ข้างหลังนะครับ ขออนุญาตหมุนไปข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น DragonBall ทั้งเจ็ด
เจ็ดลูกเลย
เจ็ดลูกเลย แล้วอันนี้ก็มีน้ำหนักเป็นอลูมิเนียมอย่างดี ถามว่าเก็บความเย็นหรือเปล่า เปล่า
อืม
แต่ความเย็นใส่น้ำคงน้ำแข็งลงไปใส่น้ำเย็นไปจะค่อนข้างอยู่ได้นานกว่าแก้วพลาสติกนะครับเพราะว่าเวลาคุณใส่ความเย็นกับกับตัวอลูมิเนียมเนี่ยมันจะเย็นอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ข้างล่างเดี๋ยวเราดูนิดนึง ข้างล่างก็จะมีโลโก้
เป็นโลโก้
นะครับต่างๆอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่าครับผม
ก็ต้องเรียกว่ารวมๆแล้วหรูพรีเมียม
หรูมากพรีเมียมนะครับ
นะครับสำหรับเหมาะเหมาะกับวัยอย่างพี่เลย
ครับ
นะครับผมอ่ะไปดูอีกชิ้นหนึ่งครับ
อ่ะ อันนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามาจากภาคล่าสุดเลยนะครับผม Dragon Ball Super เนาะ
อันนี้เราจะเรียกเป็นอะไรดี
อ่า
กระติกน้ำขวดน้ำมันใช้ได้หลายวาระ
เป็นมาดู และที่สำคัญนะครับผมเนี่ยอันเนี้ย
แกะเลยครับหมุน
มันเก็บความเย็นได้แล้วก็ตรงเนี้ยพี่เอก มีตาด้วยเหมือนกันนะครับผม
เอบีสไตล์เหมือนเดิม
อ่าแถมตรงเนี้ยเป็นยางกันลื่นด้วย
อ๋อ
อ่านะครับคือแบบดีถือว่าดีเลยนะครับผมอันเนี้ยโอเคเลยนะครับผมสำหรับแบบใช้ทำงานได้เลย
เหมาะกับผู้บริโภคที่อาจจะแบบเด็กๆหน่อยที่แบบเออมันตั้งโต๊ะแล้วก็ไม่ลงไม่ลื่น
ได้แบบอย่างดีเลย อ่า
เอาไปสปอร์ตออกแนวสปอร์ตได้นะ อันนี้เผื่อออกกำลังกาย
อ่าใช่ครับผมเอาไปออกกำลังกายได้ด้วย
นะครับโอเค
นะ อ่ามีฝาเปิดประมาณนี้นะครับ
ครับผม
นะโอเคแล้วมาดูชิ้นต่อไปไปกันดีกว่า
อ่าชิ้นต่อไปเลยฮะ โอ้โหอันนี้ชิ้นใหญ่เลย
โอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคเลยของ DragonBall เลยนะครับผมนั่นคือลูกแก้วมังกรต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้แบบตั้งโชว์สวยๆอย่างเดียวพี่มันเปิดไฟได้ด้วย
ครับผม ครับ โคมไฟ
โคมไฟ
อ๋อ ใส่ไว้ในห้องนอน
ใช่
เหมือนเหมือนลูกโลก
สวยๆเลยเก๋ๆใช่ใช่ครับอันนี้เรียกได้ว่าแบบโอ้โหงานดี
เหมือนลูกโลกข้างหลังเรานะฮะ จริงๆต้องบอกวัสดุเนี่ยมันก็คือพลาสติกนี่แหละอากิแต่มันเป็นพลาสติกแข็งนะ
อ่า
คือ
พลาสติกแข็ง
ยังนึกนึกเคาะนี่นึกว่าแก้วนะ ตอนแรกนึกว่าแก้ว
ใช่เหมือนแก้วเลยครับแล้วคือนอกจากความแข็งแรงของเขาเนี่ยคือไฟที่สะท้อนออกมาเนี่ยเท่ากันหมดเลยแสงสว่างนะอ่าและด้านล่างนะครับผม
นะครับ ครับ สวงสวิตช์ใช่ไหมฮะ
สวยใช่ด้านล่างคือเขามีการเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับพี่
เสียบไฟยังไงคะอันนี้
อ่าเสียบไฟนะครับผมไม่ยากเลยพี่เอกคือเขาใช้เป็นนี่เลยแค่เนี้ย
ยู เอส บี
ยู เอส บี เราเสียบ ยู เอส บี แค่นั้นเองจบ
อ๋อข้างใต้ โอเคครับ
ข้างใต้เลยนะครับผมเขามีการเก็บร่องสายไฟให้เราด้วย
ครับ
สวิตช์เนี่ยอยู่ด้านข้างเลยปุ๊บ
อ๋อ เปิด
อ่า
บังเอิญต้องบอกแสงมันนวลนวล
แสงนวลๆไม่แสบตา
คือไม่แสบตาไม่ใช่เพราะว่ามันเหมาะกับอยู่ในห้องนอน
ใช
นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นแสงแบบเขาเรียก
่
warm light อะ
อ่า
แล้วบวกกับตรงนี้วัสดุเป็นสีส้ม
ครับผม
นะครับ คุณคิดว่าจะหลับไหมเนี่ยถ้าคุณเป็นแฟน DragonBall นะพี่เพ่งเพ่งนานๆนี่ไม่หลับนะเนี่ย คิดถึงแต่ DragonBall กลายเป็นจะหลับ <laughs> ไม่หลับนะครับ
นะครับ
แต่พูดถึงตัวสงแสงนี่มันก็จะเป็น warm light บังเอิญตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอนะครับ แสงเสริงอาจจะจ้านิดนึง แต่ต้องเรียกว่า
ใช่
รวมๆก็ไม่ได้ว่าสว่างมาก ซึ่งมันก็คือวัตถุประสงค์ของเขาอยู่แล้ว
อ่า ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าโอเค
โอเคเลย
perfect เลยนะครับอันนี้
นะครับผมไม่ขี้เหร่เลย
จริงๆจะบอกอากิว่าจริงๆ DragonBall เนี่ยมาหลายไซส์ มีอีกไซส์หนึ่งนะครับถ้าถ้าถ้าสนใจ
มีอีกไซส์หนึ่งด้วย
เอฟ ซี ท่านใดสนใจเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์
โอ้
หรือเข้าไปที่ Facebook ของ Toytopia ได้ จริงๆมีหลายไซส์หลายขนาด
ครับ
อันนี้คือตัวอย่าง sample ขนาดหนึ่งที่เราเอามาให้ชมเท่านั้นเอง
นี่นะครับผมไม่ได้มีแค่นี้นะพี่เอก
มีอีกใช่ไหมฮะ
มีอีกครับเรียกได้ว่าแบบสายแบบเดินทางบ่อยๆเนี่ย
โอเค
ชอบแน่นอนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเราขอเคลียร์ก่อน
ครับผม เคลียร์ก่อนดีกว่าอ่า โอเคได้
<laughs> เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ
รวดเร็วเลย โอเคครับผม
อ่ะ จัดไปนี่เลยกระเป๋าสปอร์ต
Sport bag นะฮะข้างหน้าก็จะมีโลโก้นี่ผู้เฒ่าเต่าสำนักผู้เฒ่าเต่านะครับเนื้อตัววัสดุก็ต้องเรียกว่าเย็บอย่างดีเป็นผ้า
อ่า ผู้เฒ่าเต่านะครับ
พี วี ซี เนาะกันน้ำอย่างเงี้ยกันน้ำครับ
ใช่ครับ อ่า
น้ำจะไม่เข้านะครับ
นี่นะครับ โอ้ย ดีนะ แล้วแบบข้างในคือใหญ่มาก
พี่เรียกว่าเป็นเป็น sport bag นะอันเนี้ยนะครับจะถืออย่างนี้ก็ได้คือใช้ใช้มือถือหรือจะเป็นแนวสะพาย
อ่า อ่ะหรือ สะพาย
สะพายก็ได้อันนี้ถอดออกมาได้นะฮะเผื่อคุณจะถอดแล้วคุณก็เก็บในนี้เนี่ย
อ๋อ นี่นะครับ
อันนี้คือตัวอย่างเลขใบหนึ่งเป็นยังไงครับ
โอ้โห อีกใบหนึ่งนี่
ครับ
นี่ผมจับนี่คือแบบไม่อยากวางเลยพี่เอก
โอ้โหอันนี้นะฮะมันจะมีอันนี้พรีเมียม
<laughs> พรีเมียมมาก
อันนี้อาจจะเรียกว่าไงไม่สปอร์ตละ
ไม่สปอร์ตแล้ว
อันนี้อาจจะที่วางแล็ปท็อป iPad อันนี้แนวออกไปทำงานไซส์ไตหรือบางทีไป
ใช่ครับ
ช้อปปิ้งในห้างไปคาเฟ่คาเฟ่แล้วก็ติดสมุดโน้ตติด
อ่า
iPad ติดอะไรก็ไปได้เป็นอเนกประสงค์อะ
ใช่ใช่ อ่า
แต่แต่ไม่ได้เหมาะกับแนวสปอร์ตเท่าไหร่
ครับผม
แนวไลฟ์สไตล์นะครับ
อ่า
วัสดุก็จะเป็นผ้า พี วี ซี เกรดพรีเมียมโอ้ยนี่รายละเอียดนะ
โอ้โห
มีตัวมังกรด้วย
อันนี้เขาเขาเขาไม่ได้สกรีนนะเนี่ยพี่
อันนี้ เอออันนี้เหมือน emboss ลงไปนะครับเหมือนกับโลโก้เฮ้ยอันนี้เขารายละเอียดนะ
อันนี้คือเขา รายละเอียดดีมากเก็บรายละเอียดสุดๆนะครับ
ทุกทุกมิติ เอาไปว่าถ้าคุณชอบ DragonBall นี่อันนี้
โอ้โห ผมว่าแบบพลาดไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ย
ไปเอาดงเอาดอสปอร์ตก็ดี ข้างในอันนี้พี่ว่าก็จะใส่ตัวแท็บเล็ตให้ให้นึกภาพแท็บเล็ตประมาณสิบสองนิ้วได้
สิบสองนิ้วก็สบาย
แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กระดับสิบสี่นิ้วพี่ว่าอันนี้เล็กไปหน่อยก็พูดง่ายว่าแล็ปท็อปสิบสี่นิ้วอาจจะใหญ่มาประมาณสักสิบสองถึงสิบสามนิ้วนี่เอาอยู่
อืม แล้วผมสังเกตเห็นเนี่ยพี่ โอ้โหด้านหลังนี่คือแบบมีลายอีก
ครับ
อ่า
นี่เหมือนเดิมฮะสำนักผู้เฒ่าเต่า
ผู้เฒ่าเต่าก็มา
ผู้เฒ่าเต่าก็เหมือนเดิม
<laughs> นะครับ อ่าแล้วลายนี่คือแบบเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมาก
ลายคีอาร์ตจีนๆหน่อยนะที่เราเห็นเห็นในหนังในหนังเนาะ
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ใช่โหแบบ
นะครับ อันนี้เจ๋งมากครับอันนี้เจ๋ง
สวยสวยมากพี่ แล้วนี่ โอ้โหพี่ตาเขาอะ
กลับมา
ดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลแซด อันนี้เป็นเหมือนเข็มกลัดเป็นแบชอะไรที่มาติดตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ คือ
นะครับ
มันดีมากเลยครับท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โห แบบ มีการมองน้อย
และนี่เป็นการ emboss ลงไปนะฮะอันนี้พิมพ์แบบเข้าไปในเนื้อเนื้อเนื้อวัสดุ
ใช่พี่เดี๋ยวดูดูดูความเป็นเกล็ดของมังกรเขาเนี่ย
นี่เจ๋ง
แบบ อื้อหือพี่
เฮ้ยรายละเอียดอันนี้คือละเอียดอันนี้ละเอียดอันนี้ยอมอันนี้ยอม
ละเอียดมากละเอียดมากแบบโอ้โห ต้องต้องจับ
ก็ก็เหมือนเดิมครับอากิก็คือว่าถ้าสมมติเรามีสองแบบสองสไตล์นะครับเหมือนเดิมพี่คงไปแนวนี้
อ่ะ อ่ะ
มันดูผู้ใหญ่หน่อย
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้แนวสปอร์ต
สปอร์ตนะ
อาจจะเหมาะกับอากินะครับเหมาะกับอากิ
ครับผมใส่ของเยอะด้วย
พี่ว่าวันนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะฮะกับสินค้า
อ่า
Dragon Ball ทั้งหมดต้องบอกว่าเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเอง
แค่บางส่วนน้ำจิ้ม
นะครับ ของทาง Abysse Studio
ครับ
นะครับแล้วอย่างที่บอกว่าสินค้ามีเป็นพันๆหมื่นๆชนิดที่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยชื่นชอบตัว Dragon Ball เนี่ยสามารถเข้าไปดูไปช้อปปิ้งไปอะไรได้
สำหรับแฟนๆที่สนใจสินค้าไม่ว่าจะเป็น DragonBall หรือแบรนด์อื่นๆนะครับผม
ครับ ครับผม
สามารถสอบถามนะครับผมและติดตามได้ที่ลิงก์ Toytopia ด้านล่างนี้เลยนะครับ และสำหรับแฟนๆนะครับที่ชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวครั้งต่อไปของเรา และวันนี้ผมและพี่เอกต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ